ตำนานแม่นาคพระโขนงณวัดมหาบุศย์ วัดมหาบุศย์เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย เมื่อเข้ามาถึงจะพบกับวิหารหลวงพ่อยิ้ม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อยิ้ม สามารถขอพรได้ทุกด้าน บริเวณโดยรอบวิหารหลวงพ่อยิ้ม ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์ ให้ผู้ศรัทธาได้เดินทางมาสักการะบูชา อาทิ ท้าวเวสสุวรรณและท้าวกุเวรมหาเทพ พระพิฆเนศ พระราหู เทพทันใจ และปู่นาคาธิบดีศรีสุวรรณโน เมื่อตรงไปยังท้ายวัดจะพบกับศาลย่านาค เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยได้ยินตำนานของแม่นาคหรือย่านาคพระโขนงกันมาบ้าง ตำนานได้เล่าถึงวิญญาณหญิงสาวตายท้องกลม ผู้รอคอยสามีหรือนายมาก กลับมาจากการเกณฑ์ทหาร ทั้งสองอยู่กินกันโดยที่นายมากไม่รู้ว่านางนาคได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงได้ถูกถ่ายทอดในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ทั้งผ่านวรรณกรรม ภาพยนตร์ ละคร หรือแม้แต่มิวสิคัล ทำไมตำนานแม่นาคพระโขนงต้องอยู่คู่กับวัดมหาบุศย์ นั่นก็เพราะความเชื่อที่ว่าร่างของแม่นาคได้ถูกฝังอยู่ใต้ต้นตะเคียนภายในวัดนั่นเอง กฎในการเข้าบูชาย่านาค ห้ามปิดทองที่บริเวณใบหน้า ให้ปิดทองที่บริเวณฝ่ามือ เมื่อต้องการบันทึกภาพให้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อน ห้ามรดน้ำ น้ำอบ น้ำมันจันทร์ที่องค์ย่านาค ย่านาคมีชื่อเสียงในด้านการให้พร ด้านความรัก โชคลาภ ขอบุตร และการเกณฑ์ทหาร วัดมหาบุศย์ ตั้งอยู่ที่ซอยอ่อนนุชเจ็ด เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร วัดมหาบุศย์เปิดให้บริการทุกวัน เวลาช่วงเช้า เจ็ดโมงครึ่ง ถึงเวลาช่วงเย็น ห้าโมงครึ่ง สามารถเดินทางมาได้ด้วยรถประจำทางสาย หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หรือ ห้าหนึ่งเก้า หรือจาก บี ที เอส พระโขนงสาย ห้าหนึ่งเก้า และ หนึ่งขีดห้าเจ็ด สายมูสามารถแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะ